สวัสดีค่ะ อยู่กับเซลแอนนะคะ ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์รถมือสองค่ะ วันนี้นะคะพาพี่ๆมาดูรถสวยๆ สาขาที่ 1 ค่ะสำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ วันนี้นะคะใครที่มองหารถสายไฮบริดสายประหยัดอยู่มาจัดคันนี้ไปได้เลยค่ะ กับคันนี้นะคะเป็น Honda Accord 2.0 Hybrid ในปี 2019 ค่ะ คันนี้เลขไมล์120,000 กิโลเท่านั้น รถเข้าศูนย์นะคะ คันนี้เช็คมาเรียบร้อยแล้ว เข้าศูนย์เป๊ะทุกระยะเลยค่ะเนี่ยสำหรับคันนี้นะ ราคาตั้งขาย 799,000 บาท เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยค่ะ คันนี้บอกเลยว่าเครดิตดี พี่ๆสามารถฟรีดาวน์ไปได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.39 ผ่อนยาวๆ 84 งวดได้เลยค่ะ สวยขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ คันนี้สีบรอนซ์เงินค่ะ รอบคันเลยนะคะ สีสวยมากๆนะคะพี่ๆขาไฟหน้านะโปรเจคเตอร์มาพร้อมไฟ daytime ติดอัตโนมัติให้ด้วยนะคะไฟตัดหมอกแบบ LED มีมาให้ครบคันเลยค่ะ โลโก้ด้านหน้าได้เป็นสีโครเมียมนะคะกระจังหน้าสีดำสวยๆเลยค่ะสำหรับคันนี้ได้ทะเบียนนี้ไปเลยค่ะพี่ๆนะคะสำหรับใครนะคะที่มองหารถสายไฮบริดสายประหยัดอยู่มาจัดคันนี้ไปได้เลยนะคะสวยงามจริงๆพี่ๆขานะคะล็อตนี้บอกเลยว่าจะหมดแล้วนะ ใครที่หารถไฮบริดอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ล้อ พี่ๆดูล้อได้เลยนะคะล้อแม็กลายสวยมาก บอกเลยว่าใครที่จะเอาไปเปลี่ยนล้อนะคะคันนี้ล้อใหม่ก็หล่อล้อเก่าก็ยังหล่อนะคะพี่ๆขาแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย ยางมิชลินด้วยค่ะเนี่ยคันนี้ได้เป็นยางมิชลินด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะยางปี 2024 ค่ะพี่ๆขาเนี่ยเป็นมิชลินด้วย Pilot Sport นะคะสำหรับคันนี้รับรองเลยว่าแน่นหนึบเกาะถนนดีมากๆเลยนะคะด้านข้างนะเหลี่ยมคมสันต่างๆ ของตัวรถไม่มีริ้วรอย ไม่มีรอยบุบใด ๆ เลยค่ะ หูกระจกมองข้างปรับไฟฟ้ามาพร้อมโคมไฟเลี้ยวในตัวแบบ LED ด้านมือเปิดเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะกุญแจมาพร้อม Smart Entry นะคะพี่ขาสวยงามมากๆ เดี๋ยวดูด้านในโอ้โหด้านในเบาะหนังหอมๆเลยค่ะ ประตูเปิดได้บอกเลยนะ ค่อนข้างกว้างเลยสำหรับคันนี้ ด้านในได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ ตัวเบาะเนี่ยนะคะดีไซน์มาแบบ สปอร์ตเท่มากๆเลยนะคะพี่ๆขาสวยงามจริงๆ อยากให้เข้ามาทดลองขับดูนะคะ หน้าจอด้านกลางก็มีมาให้เรียบร้อย นะคะคอนโซลค่อนข้างสะอาดสะอ้านเลยค่ะนะคะตรงคอนโซลตกแต่งด้วยลายไม้สีน้ำตาลสวยๆเลยนะ ดูโครงสร้างต่างๆนะคะของตัวรถต่างๆนะน็อตไม่มีแกะขยับนะคะงัดแงะขันไขใดๆนะแผงประตูนะคะตกแต่งด้วยสีดำตัดด้วยโครเมียมทำให้ดู luxury มากยิ่งขึ้นเลยค่ะพี่ๆขาและที่สำคัญด้านล่างมีไฟส่องสว่างมาให้ด้วยนะคะมั่นใจได้เลยว่ารถคันนี้ไม่มีเปลี่ยนมาแน่นอนกระจกเดิมแท้ Honda ทุกบานค่ะนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันที่โครงสร้างหลักเสา B นะคะโครงสร้างหลักเสา B ตัวน็อตไม่มีรอยงัดแงะขันไขใดๆนะคะสวยเดิมเป๊ะแผ่นเพจนะคะไทยแลนด์ฮอนด้าไทยแลนด์นะมั่นใจได้เลยค่ะว่ารถเดิมรถแท้โรงงานแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน ด้านหลังนะคะเบาะหนังตึงเปี้ยเลยพี่ๆจ๋ามาพร้อมแอร์แยกตอนหลังแล้วก็ที่ชาร์จแบตให้2จุดนะคะหรูหราสมฐานะแน่นอนไฟแยกซ้ายขวาได้ด้วยนะคะโอ้โหสวยงามมากเลยม่านด้านหลังเนี่ยนะคะ อ่ะด้านหลัง นะคะมีเรียบร้อยเลยนะคะแล้วก็หัวหมอนต่างๆก็อยู่ในสภาพที่สวยนะคะพี่ๆขานะคะบอกเลยว่าใครหาไฮบริดนะสเปคนี้ ยากแล้วนะคะพี่ๆขาคันนี้หั่นราคามาเรียบร้อยแล้วนะอยู่ที่ 799,000 บาทเท่านั้นค่ะ แผงประตูต่างๆด้านข้างนะม่านจะได้เป็นม่านแบบแมนนวลไฟส่องสว่างมีมาให้นะคะสวยงามลงตัวเลยพี่ๆขานะคะสำหรับใครที่ชอบถูกใจหรือหารถไฮบริดไว้ใช้งานนะคะก็มาจัดคันนี้ไปได้เลยรับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะด้านหลังนะคะเซ็นเซอร์มาพร้อมกล้องถอยให้เรียบร้อยแล้วก็โลโก้ไฮบริดมีมาให้เนี่ยค่ะสวยงามมากๆเลย ด้านข้างนะคะฝั่งทางด้านขวาพี่ๆขาดูได้เลยนะคะเหลี่ยมคมสันของตัวรถเดิมแท้โรงงานทุกจุดมั่นใจได้เลยครีบฉลาม shark fin ก็มีมาให้เช่นกันค่ะนะคะแสงอาจจะเยอะนิดนึงนะคะ มา ด้านข้างม่านเป็นแบบแมนนวลนะนี่ค่ะสวยงามมากๆเลย สีน้ำตาลตัดด้วยสีโครเมียมตรงมือเปิดเป็นสีโครเมียมนะคะตรงนี้ก็เป็น ประตูกระจกนะคะสามารถใช้งานได้เลย นะไฟส่องสว่างมีมาให้ครบเลยค่ะ ตัวน็อตเดิมแท้โรงงานทุกจุดมั่นใจได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ด้านในก็ค่อนข้างกว้างเลยค่ะพี่ๆขานะคะอาจจะเห็นทรงสปอร์ตนะดู slope นะคะแต่ด้านในเนี่ยพี่ๆขาดูได้เลยค่ะรับรองเลยว่าไม่เล็กแน่นอนนะคะแอร์ก็แยกมาให้เรียบร้อยนะด้านหลังนะคะมาพร้อมที่ชาร์จแบตให้ด้วยค่ะนะคะสวยงามทุกจุดเลยกุญแจ Smart Entry นะคะพี่ๆขาอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตหยิบกุญแจให้พี่ๆ มาเนี่ยค่ะด้านในเราดูกันที่แผงประตูก่อนเลย Memory Seat มีมาให้ 2 จุดล็อกประตูล็อกกระจกนะคะสามารถใช้งานได้เลยค่ะนะคะฝาท้ายนะเปิดจากตรงนี้ก็ได้ นะสวยงามมากๆเบาะหนัง ปรับไฟฟ้าได้ด้วยค่ะนะคะน็อตเดิมน็อตแท้นะคะสังเกตได้เลยเม็ดอาร์ตเดิมนะ นี่นะคะสวยงามมากๆค่ะพี่ๆขานะคะ นะคะมาปุ่ม Engine นะคะมีมาให้เรียบร้อย นะปุ่ม Engine Start ขออนุญาตขยับเบาะให้พี่นิดนึง ติดแล้วเรียบร้อยอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ หน้าจอ นะคะ หน้าจอด้านกลางค่ะพี่ๆขาไม่มีแสดงเกี่ยวกับเครื่องยนต์ใดๆเลยนะคะ มีเตือนรัดเข็มขัดนะคะแล้วก็ เครื่องเงียบมากๆนะคะพวงมาลัยนะคะได้เป็น3ก้านทรงสปอร์ตแบบนี้เลยค่ะออปชั่นจัดมาให้เต็มเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น Paddle Shift นะคะ Cruise Control ค่ะรับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงผ่านพวงมาลัยได้เลยนะคะนี่ล็อกความเร็วนะเซ็นเซอร์ กะระยะเซ็นเซอร์กันชนนะคะกะระยะการออกนอกเลนมีมาให้ครบครันนะคะหน้าจอด้านกลางเชื่อมต่อนะคะแอปพลิเคชันต่างๆได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็น Android Auto Apple CarPlay นะคะ แล้วก็ Navi ต่างๆสามารถเชื่อมใช้งานได้หมดเลย Bluetooth USB นะคะ Air Auto Duo นะคะแยกซ้ายขวาด้านใน มี Wireless Charger ให้ นะคะด้านใน Wireless Charger ชาร์จแบตได้ด้วยนะคะ HDMI ใช้งานได้เลยค่ะเกียร์ออโต้ตรงกลางมีวางแก้ว Econ Mode มีมาให้โหมด Sport มีให้ได้ใช้ EV Mode กดได้เลยนะคะแล้วก็ เบรกมือแบบไฟฟ้าเบรกโฮมีมาครบเลยค่ะเบาะหนังตึงๆคอนโซลสวยสะอาดสะอ้านพร้อมใช้สุดๆด้านบนกระจกตัดแสงใบปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะคะบอกเลยว่าคันนี้คุ้มแน่นอนใครหารถนะคะที่เป็นสายไฮบริดสายประหยัดนะคะมาจัดคันนี้ไปได้เลยค่ะนะคะสวยงามนะคะจริงๆคันนี้มาเดี๋ยวย้ำรุ่นกันอีกหนึ่งรอบนะคะกับคันนี้เลยค่ะเป็น Honda Accord 2.0 Hybrid นะคะปี 19 เลขไมล์ 120,000 ราคาคันนี้ 799,000 ใครหารถสวยสไตล์ผู้บริหารรับรองเลยว่าขับดีแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีค่ะ